วันนี้เรามาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งของแบม ที่เป็นรุ่น
เอตัว
ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าอะไรประมาณว่าดวงดาว ตัวนี้มันจะทำจากหนังที่เป็นหนังวัวแท้นะครับ วัสดุ layer ก็คือสาม layer เหมือนเดิมนะครับ ใช้ เอ บี เอส แล้วก็ Solid Polyurethane Foam ปิดด้วย another type of เอ บี เอส ที่แบมเขาเก็บเป็นความลับนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าสี Raspberry Pink นะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุดเลย ที่อื่นไม่มีเลย มีที่เราที่แรกเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นสี pink แต่ก็เป็นทรง contour นะครับทรง contour เนี่ยลักษณะการดีไซน์ของแบมก็จะเหมือนกัน นะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นรุ่น A ตัวนะครับ หรือเรือตัว มันก็จะเป็นอลูมิเนียม brush นะครับ ซึ่งใช้การพ่นไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมนะบางคนคิดว่าเป็นอลูมิเนียมจริงๆ มันเป็นอลูมิเนียม brush นะครับ สวยงามนะครับ สี pink เนี่ยตรงนี้ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกแบบสองตัวให้นะครับ เราเปิดออกมาเราก็ใช้ตัว handle ที่ตรงนี้ในการถือขึ้นมา อันนี้พอดีผมเอาตัวถุงที่เขาแถมให้สำหรับ protect ตัวหนัง ใส่เข้าไปในนี้ได้ ตัวสายที่เป็นสายสะพายก็จะเป็นสี black ธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นรุ่นปกติทั่วไป ภายในเนี่ยก็เป็น polyurethane foam ตัวโฟมนั้นถอดไม่ได้เพราะเป็นของไวโอลินนะตัวนี้กระเป๋าก็ดีไซน์มาสามารถถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็มีซิปรูดได้ สามารถเก็บยางสนเก็บสาย แต่ถ้าจะเก็บ shoulder rest รุ่นนี้นะครับที่เป็นทรง contour จะมีตัว strap สำหรับรัดตรงนี้ไว้สำหรับเก็บ shoulder rest โดยเฉพาะนะครับ หน้าตาก็จะออกแบบนี้ มี handle สำหรับเก็บโบได้สองคัน แล้วก็แน่นอนแบมรับประกัน สอง ปีอะไหล่ฟรี ถ้าซื้อกับทางบาโว ส่งซ่อมให้ฟรีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ทรง slim ที่มีตัวล็อก แบบด้านสไลด์ด้านข้างเข้าโค้ดนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจ ส่วนตัวตัว contour นี่ต้องใช้กุญแจ เปิดด้านดูด้านใน เชือกข้างในเหมือนกัน ลักษณะการล็อกก็คือมีตัวล็อกสองตัวที่ล็อกโบได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น โฟมที่เป็น Memory Foam นะครับ กันกระแทกได้อย่างดี สายสะพายสีดำ มีที่เก็บกระเป๋า ถามว่าเก็บ shoulder rest ไว้ตรงไหน ปกติแล้วสามารถเก็บไว้บริเวณนี้ได้เลยนะครับ เปิดกระเป๋านี้แล้วเอา shoulder rest ยัดใส่เข้าไปได้เลย แต่ว่าต้องเป็น shoulder rest ที่มันสามารถพับเก็บขาได้ หรือรุ่น collapsible ลักษณะแบบของพวกตัวที่เป็น shoulder rest แบบข้างล่างนี้นะครับนี่ให้ดูข้างล่างกล้องซูมเข้ามาก็จะเห็น ลักษณะนี้เก็บได้เลยไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรามาให้นางแบบเราใส่สะพายให้ดูนะครับ อ่าอีกเรื่องหนึ่ง ตัวเนี้ย เราทำโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้าใหม่ ใครสนใจก็ เข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บราโวมิวสิค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็สั่งออนไลน์ได้เลย ส่วนสายสะพายของเขานะครับ ดีไซน์มาพิเศษเลยนะ จะเป็น texture ลักษณะสไตล์แบบนี้นะฮะให้เห็นก่อน ก็คือเป็นเฉพาะรุ่นที่เป็น Red อ่า Navy Blue Red นะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นนี้ ก็จะเป็นสีธรรมดาทั่วไปนะครับ สีดำไม่มีอะไรปกติ